พี่น้องครับคักคักแล้วคักแล้วครับพี่น้อง นี่นี่นี่คักแล้วครับพี่น้องเห็ดขอนเห็ดขอน ขอนเดียวครับพี่น้องขอนเดียวนี่เต็มจุใจแล้วครับพี่น้อง นี่คือเห็ดขอน เกิดจากขอนไม้ตายสองสามปีนะครับ พ่อถือฝนถือแดดกลายเป็นขอนไม้แล้วก็ออกดอกออกผลเป็นเห็ดแล้วครับพี่น้องนี่ เป็นเห็ดเป็นเห็ดนี่ได้แกงครับพี่น้อง มากับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องนี่โอ้ยเต็มอึงตึงพี่น้องนี่ พี่พี่จังไดคือมาคักมาเน่แต่ครับพี่น้อง มาคักมาเน่แต่เห็ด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 ครับผมเห็ดอีหยังคือมาคักมาเน่แต่ครับแกงได้กินได้เป็นครอบครัวกันเลยแหละครับนี่ นี่คือเห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวไผบ่เคยเบิ่งมาเบิ่งนำกันครับนี่โอ้ยคัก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 มื้อนี้แล้วแลงล่ะครับ นี่เป็นเหมือนกับดอก นี่โอ้ยดอกเกิดขึ้นจากขอนไม้ดอกเกิดขึ้นจากขอนไม้ล่ะครับพี่น้อง ดอกเกิดขึ้นจากขอนไม้ครับผมบ่แม่นดอกหยังดอกเห็ดครับพี่น้อง นี่คือดอกเห็ด มุสลิมมุสลิมภาษาอังกฤษเพิ่นว่ามุสลิมมุสลิมบ้านเฮาเรียกว่ามุสดอกมุสดอกมุสเห็ดล่ะครับพี่น้องอ้าวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้มหายศพาเที่ยวมื้อนี้นำเสนอนะครับ นี่ขอนขอนใดก็บ่มีครับมีอยู่สิบกว่าขอนนะครับมีขอนเดียวนี่แหละครับผมที่มีดอกนะครับที่มีดอกบ่แม่นดอกหยังดอกเห็ดล่ะครับพี่น้องดอกเห็ดเด็กห่อดอกเห็ดสวยงามตระการตาดอกเห็ดขอนนะครับเห็ดขอนโอ้ยขาวนี่จั๊วะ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 ครับพี่น้องนี่คัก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 เบิ่งวิธีเพิ่นขึ้นโอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่เป็นชั้นๆอยู่ครับพี่น้องพูดพูดพูดจังไหนคือมาคักมาแน่แต่ครับพี่น้องมาคือคักคือแน่แท้คัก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 อาหารอีสานบ้านเรานี่อาหารอีสานบ้านเรานี่คักคักคัก เอานำเสนอให้พี่น้องเห็นนะครับเห็ดดอกเห็ดดอกเห็ดขอนเห็ดขอนดอกครับพี่น้องนะครับกินได้ครับนะกินเพิ่นก็โอ้ยหอมหอมคักหอมคักมหายศพาเที่ยวนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะครับวิถีชีวิตของชาวอีสานล่ะครับผมแกงเห็ดนะครับพอได้อยู่ได้กินล่ะครับนี่เจอแบบจังๆนะครับบ่เคยเห็นเป็นปรากฏการณ์เลยครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งรัวๆนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ่ว่าจะเป็นสาระบันเทิงครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
มาเด้อค่ะเก็บเห็ด
มีหยังยายขวัญเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยเห็ดขอนขาวอันขอนบักม่วงตัว
โอ้ยคัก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 
ไปอูแสบคือหยังนี่เด้อ
อ่ะ เอาวิธีการเฮ็ดเก็บเก็บจั่งใดให้มันเหลือ
นี่นะเสื้อมาดอก
ขอนขาวบ่นี่โอ้เต็มถุงเลยบ่
แม่ ขาวจ้า
อืมคัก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 
ออมเลยเนาะ
โอ้ยคักคักคักเอาไปเฮ็ดหยังกินยายอ้วนไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปเอาไปอู
ไปอูก็ได้ไปแกงก็ได้ไปไปอูน้ำเอาเจาะเนาะ
ใส่น้ำหน่อยๆ แม่นจ้ะ
อูน้ำบ่ซอใส่บักขามเปียก
ใส่มะขามเปียกอ้าวมื้อแลงจัดไปเฮา
เก็บโอ้ยเดี๋ยวกูได้
โอ้ยผุนลุงหนวดพามวน
หอดเอาผ้า
พุ่นพุ่นลุงหนวดยายอ้วนจุ่มเทอร์โบ
อีหลาก็มาเบิ่งอี
มา
ก่อนนี่
เขาจะให้มาบ่ล่ะ
เก็บลูก
เบิ่งด้วยนะมันบ่ได้เข้ามาอีกทีเทื่อ
แถวโรงเรียน
ขอนเดียวพี่น้องเต็มเลย
อู้ได้เครื่องถุงแล้ว
นี่เพิ่นหยุมเพิ่นหยุมใส่
เอาเหีย
ใส่เดี๋ยวนี้เครื่องถุงอยู่บ่ใส่ใส่
พูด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 อุ้ยพูดพูด
หมอนี่ก็คักแหล้ว
โอ ยหมอใหญ่กินขอบสามครอบครัวก็บ่เบิด
บอก
อืม
ไม่อีกูห้ามนะบางคนก็แกงใส่หน่อไม้เคี่ยนหน่อไม้ดีๆแกงใส่โอ้ยสุดยอด
อืม
แกงใส่ยอดมะพร้าว
อืม
เออยอดมะพร้าวห้องนี่แกงใส่ยอดมะพร้าวเลยแม่
แม่นบ่ คักคักคัก
สามเพื่อน
พูด
ไม่หยังดอกผู้ใหญ่หนวลเขาอุตส่าห์เก็บเป็นดอกงามๆอุ้ย
เอองานก็ไปล้างเอา
เอาเนี่ยยอดยอดมันอ่อนๆหน่อยๆเอ้ย
ใส่บ่สวยเลย
พุ่นดอกหนึ่งขอยอย่ามันเหี่ยวนะหอยหมดเลย
พัดใส่ในถุงดีๆบ่ให้เอาน้ำพรมเด้อ
ตัวมันสิเน่า
น้ำพรม โอ้พรมหน่อยๆเอ้าครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ
โอ้ยไม่เห็นของเขา